สวัสดีครับ พี่น้องที่รักความเป็นธรรมรักความถูกต้องรักในประชาธิปไตย ครับ พบกับผมไมตี้หนุ่มภูพาน ทางช่อง YouTube วันนี้ก็ พบกันช่วงเช้าวันที่ 18 ก็ มีเรื่อง ตามปกติผมก็จะ พูดคลิปตอนเย็นแต่ วันนี้รู้สึก อยากจะพูด เรื่องของท่านอดีตนายกทักษิณที่ไม่รับความเป็นธรรม ก็ ที่ท่านถูกรังแก ผมมองว่าถูกรังแกเลยนะครับ ไม่ว่าจะ อัยการกับคำฟ้อง112และก็ศาลฎีกา เก็บภาษีย้อนหลัง อันนี้ เป็นเกมกลั่นแกล้งทางการเมือง ครับ ผมว่ารัฐพันลึกมันเล่นแรงเกินไปแล้วตอนนี้ กะว่าจะเอาให้ตายเลยกะว่าจะไม่ให้มีที่ยืนในสังคมเลย ไม่เคยรัฐพันลึกไม่เคยคิดเห็น สิ่งที่อดีตนายกทักษิณ เคยช่วยเหลือ อะไรไว้ ตั้งหลายสิ่งหลายอย่าง และไม่แค่ไม่เคยช่วยเหลือรัฐพวกรัฐพันลึก ที่ อยู่ต่างประเทศเท่านั้น และประชาชน ประเทศชาติ อดีตนายกทักษิณ ก็ช่วยประเทศชาติให้พ้นวิกฤต จากต้มยำกุ้ง ช่วยจ่ายหนี้ IMF ก่อน กำหนด บางคนก็จะแย้งว่าเงินก็ไม่ใช่เงินทักษิณนี่ จ่ายก็เงินภาษี ก็ใช่ครับแต่ถ้าคนไม่มีสมองไม่มีปัญญา ไม่มีความสามารถจะจ่ายก่อนล่วงหน้าได้ไหมล่ะลองเป็นนายกคนดีของพวกมึงลองดูที่จะมีปัญญา ทำไหมจะมีปัญญาจ่ายหนี้ IMF ก่อนกำหนดไหม จะมีปัญญาทำสนามบินสุวรรณภูมิ7ชั่วโคตรให้เสร็จ ในยุคอดีตนายกทักษิณไหม และอีกมากมายที่โครงการที่อดีตนายกทักษิณทำนะทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่อประชาชนให้คนรากหญ้า ลืมตาอ้าปากได้ ให้คนรากหญ้าเข้าถึงกองทุน ให้เข้าถึงแหล่งทุน ให้คนรากหญ้าลืมตาอ้าปากได้และสิ่งที่สำคัญ ให้คนรากหญ้ารู้ว่านี่คือประชาธิปไตยกินได้ เปิดประตูประชาธิปไตยให้คนรากหญ้าเห็น นโยบายดีๆ ระบอบประชาธิปไตย ที่สมบูรณ์มันเป็นยังไง ประชาชนสามารถกินได้พูดได้เรียกร้องสิ่งต่างๆจากรัฐบาลได้ คนดีของพวกมึงนายกคนดีของพวกมึงมีปัญญาทำไหมล่ะไอ้พวกรัฐพันลึกไอ้ประชาชนสมองกวาง ไอ้พวกสลิ่มกูก็ไม่เคยคิดจะด่าประชาชนเหมือนกันหรอก แต่นี่มันเกินไป บางคนก็ดีใจ ออกมาสะใจ ที่คนชื่อทักษิณ ถูกกระทำ ถูกรังแก พวกมึงน่ะไม่มีมนุษยธรรมเลย ไม่มีจิตใจ เป็นธรรมเลย คนที่ถูกกระทำ จากสาเหตุทางการเมืองนะ เขาไม่ได้ชั่วโดยสันดานขนาด หลายคน ไม่ว่าฝ่ายตรงข้ามหรืออะไรที่เข้าไปติดคุกนะ กูยังเห็นใจกูยังสงสารเลย อย่างไอ้ป๊อปคอร์นน่ะก็เคยไปติดคุกร่วมกับกูกูยังสงสารเลยกูก็รู้ว่ามัน ถูกชักจูง และก็แรงจูงใจทางการเมืองมันถึงได้ทำอย่างนั้น กูเห็นใจหมดแต่ ส่วนมากจะมีแต่คนเสื้อแดงยุคที่กูไปติดคุกนะ กูเห็นแต่คนเสื้อแดงติด คนอื่นกูไม่เห็นติดเลยแค่เห็นติดได้แค่ไอ้ตัวเล็กๆนั้น อย่างไอ้ป๊อปคอร์นนั้น คนที่ ติดคุกทางการเมืองถูก กลั่นแกล้ง ถูกใส่ความเท็จมันก็อัปยศมันก็ชอกช้ำในจิตใจแล้วพวกมึงจะซ้ำเติมไปถึงไหน ไม่คิดถึง คุณงามความดีของที่อดีตนายกทักษิณหรือท่านทักษิณทำมาเลยเหรอ พวกมึงไม่สำนึกบุญคุณเลยเหรอ พวกมึงจะพูดยังไงก็พูดได้ ว่าที่ทำนโยบาย30 บาทรักษาทุกโรคได้สำเร็จก็เพราะเงินภาษีประชาชนก็ใช่กูไม่เถียง แล้ว รัฐบาลไหนล่ะไม่เอาเงินภาษีของประชาชน ไปบริหารกูถามพวกมึงหน่อย รัฐบาลคนดีของพวกมึงนายกคนดีของพวกมึง ไม่เอาเงินภาษีมาบริหารให้มันดีแล้วยังโกงเงินภาษียังอมเงินภาษี เอื้อ ผลประโยชน์กับพวกพ้องอีก มากี่ยุคกี่สมัยแล้ว ยุคอดีตนายกทักษิณเอาเงินภาษี ไปทำนโยบายต่างๆให้เกิดผลประโยชน์กับประเทศชาติให้เกิดผลประโยชน์กับประชาชน แต่ตรงกันข้าม รายได้หมุนเข้าประเทศ เศรษฐกิจดีหุ้นดีอะไรต่างๆดีหมด ต่างกับนายกคนดีของพวกมึง ไอ้พวกรัฐพันลึก ไอ้พวกสลิมสมองกวาง กูจะบอกพวกมึงไว้ให้ไอ้นายกคนดีของพวกมึงน่ะไม่ว่าตั้งแต่ไอ้ชวน ไอ้อภิสิทธิ์ ไอ้สนธิบัง ไอ้ประยุทธ์ ไอ้พวกนี้น่ะ ยุคมันเป็นนายกรัฐมนตรีน่ะ ไม่เอาภาษีมาทำประโยชน์ให้กับประชาชน แต่กับเศรษฐกิจยิ่งตกต่ำ มึงจะเถียงไหมมึงลองไปค้นข้อมูลดู ยุคอภิสิทธิ์นะ ยุคไอ้ประยุทธ์นะ ถ้ามาเปรียบกับยุคทักษิณดิ แล้วบางคนมันก็แย้งว่าก็ใช่ดิเศรษฐกิจตอนนั้นน่ะมันไม่ได้ มาวิกฤต ไข้หวัดนกหรือว่าอะไร หรือ ยุคที่ประยุทธ์มันเป็น บางคนก็จะบอกว่ายุคทักษิณน่ะ ไม่ได้เป็นโรค เหมือนยุคประยุทธ์ ยุคประยุทธ์ เป็นไข้หวัด เป็นไข้หวัดโควิด ทั่วโลกทำให้เศรษฐกิจตกต่ำ โอ้มันจิ๊บจิ๊บ มันแค่โควิด แต่ยุคทักษิณน่ะ เป็นทั้ง ไข้หวัดนก โรคซา สึนามิ IMF ที่คนทั่วโลกนะเศรษฐกิจนะ ล้มละลายหมดมันยิ่ง กว่ายุคโควิดอีก ยิ่งสึนามิ ทักษิณเขายังบริหารจัดการได้ มันอยู่ที่มันสมองเว้ย มันอยู่ที่ความสามารถ มันแค่โควิดมันก็จิบจิบโอเคมันถึงผลจะกระทบ ทั่วโลกเศรษฐกิจตกต่ำก็ใช่กูไม่เถียง แต่ถ้าคนมีปัญญามีสมอง เศรษฐกิจมันก็จะไม่ตกต่ำถึงขนาดนั้น พืชผลผลิต ขายไม่ดี แทนที่จะแก้ไข ให้รัฐบาล ไปอุดหนุนเกษตรกร ช่วยพยุงราคา แต่นี้ไม่เลยยุคคนดีของมึงยุคของไอ้ประยุทธ์นะ บอกให้เกษตรกรขึ้นไปขายบนดาวอังคารนู่น ยาง3 โลร้อย 4 โลร้อย อยากได้อยากขายดีก็ขึ้นไปขายดาวอังคารนั่นหรือนายกคนดีของพวกมึง เงินภาษีมี ถ้ามันมีความคิดดี มีปัญญาน่ะ มึงต้องหายางพาราแปรรูปอะไรอย่างไรก็ได้ แปรรูปตรงนั้นตรงนี้แล้วนำส่งต่างประเทศก็ได้ หรือ ผลผลิต ที่ตกต่ำนะ มึงก็ช่วยแปรรูปก็ได้หรือติดต่อต่างประเทศ ช่วย เอาไปแลกอะไรก็ได้ แลกเปลี่ยนสินค้ากับเขาก็ได้ อย่างอดีตนายกทักษิณน่ะ เขาทำน่ะ เอาไข่ไปแลกเครื่องบินอย่างเงี้ย พวกมึงมีปัญญาทำไหม อันนี้กูไม่พูดถึงว่ายุคของอดีตนายกทักษิณน่ะทั่วโลกเศรษฐกิจล้มละลาย นักลงทุนล้มละลาย แต่ทำไม ท่านทักษิณเขาถึงทำได้เพราะความเชื่อมั่นไง อดีตนายกทักษิณเขามีศักยภาพ ต่างชาติให้ความเชื่อมั่น มันต่างจากนายกคนดีของพวกมึงอย่างอภิสิทธิ์ เข้ามาเป็นรัฐบาลเข้ามาเป็นนายกก็เข้ามาแบบ ไม่ชอบธรรม เข้ามาแบบลับๆล่อๆต่างชาติเขาก็ไม่ให้ความไว้วางใจ ยิ่งไอ้ประยุทธ์ ก็ไปปล้นอำนาจผู้หญิงมาต่างชาติเขาก็ไม่ให้ความเชื่อถือ ไปพูดการค้ากับต่างประเทศก็กำแต่กระโปกอยู่ได้แต่ yes no yes no yes no มัน power ต่างกันมันสมองกับอดีตนายกทักษิณต่างกัน กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้พวกรัฐพันลึกแม่งคิดยังไง คนดีทำเพื่อประเทศชาติคนดีทำเพื่อประชาชนมึงคอยแต่จะรังแกคอยแต่จะกลั่นแกล้งอยู่งั้นแหละ มึงอย่าบอกนะว่าทำตามกฎหมายกฎหมายพ่อแม่มึงดิอย่างเงี้ยที่คนของพวกมึงน่ะทำผิด ยิ่งโหดกว่าทักษิณยิ่งทำผิดกว่าทักษิณยิ่งทำผิดกว่าพรรคเพื่อไทยแต่แม่มึงก็ไม่เห็นดำเนินคดีเลย จะให้กูพูดมาไหมยุค ไอ้ชวนก็เหมือนกันโฮปเวลน่ะ เอาผิดใครได้ไหม โรงพัก ยุค ไอ้สุเทพยุคไอ้อภิสิทธิ์นะ โรงพักล้างเอาผิดใครได้ไหม เอาผิดสิทธิ์สั่งฆ่าประชาชน เอาผิดมันได้ไหมปปช.ก็โยนไปโน่นศาลก็โยนไปโน่น มันไม่ใช่หน้าที่ของศาลต้องไป หาปปช.ก่อน ทำไปทำมาศาลก็ไม่ได้ตัดสิน DSI ธลิตเพ็งดิต ฟ้องร้อง ก็ถูกว่าหมิ่นประมาท คนที่ทำคดีให้ ตรงไปตรงมาอย่างถูกต้องเป็นธรรมก็ต้องเข้าไปนอนในคุกติดคุกในข้อหาหมิ่นประมาทอันนี้หรือพวกมึงอันนี้หรือสังคมอันนี้หรือความเป็นธรรมที่มึงบอกว่าบังคับใช้กฎหมาย คนของพวกมึงบังคับใช้มั่งที คนที่สนับสนุนอดีตนายกทักษิณเหมือนกันมึงก็ไล่ล่ามึงก็บดบี้ ถ้าต่อต้านมากมึงก็เอาไปนอนเฝ้ารากมะม่วง อุ้มหายลอยน้ำโขง จะให้กูพูดยังไงกับพวกมึงวะ เมื่อไหร่เวรกรรมจะตามทันพวกมึงวะ คนดีๆเขามีปัญญาเขามีไหวพริบมึงก็ใช้เขาทำงานที่เพื่อประเทศชาติเจริญก้าวหน้า มึงไม่ต้องกลัวที่เขาจะออกนอกลู่นอกทางหรอก อดีตนายกทักษิณเขาตั้งใจดีตั้งใจที่จะทำเพื่อประชาชนที่สนับสนุนท่านท่านไปอยู่ต่างประเทศ10 กว่าปี20 ปีนี่ท่านเห็น คนที่รักศรัทธาท่าน ท่านกลับมาท่านก็อยากจะทำงานตอบบุญแทนคุณ ให้กับประเทศชาติให้กับประชาชนที่สนับสนุนมึงเข้าใจไหมไอ้พวกรักพันลึกมึงเข้าใจไหมพวกอนุรักษ์นิยมมึงเข้าใจไหมพวกอำมาตย์ คนแบบนี้มึงไม่ใช้มึงจะใช้คนแบบไหน กูก็ไม่รู้ว่า มึงจะ อยากจะให้ประเทศชาติเจริญไหม แต่กูเห็นที่พวกมึง ใส่พานไอ้ นายกมามีอำนาจเหนือประชาชนแม่แต่ละตัวแต่เหี้ยๆมีแต่เทาๆทั้งนั้นเลย เพียงเพราะว่า ไอ้คนพวกนี้น่ะ ยอมเป็นฝุ่นใต้ตีนมึง ยอมที่จะเป็น คนเทาๆเพื่อ เอาทุนเทาๆต่างๆส่งส่วยมึงเลยใช่ไหมไอ้พวกรัฐพันลึก ใครก็รู้ ทุนเทาทั้งหมดศูนย์รวม ก็คืออยู่กับมึงทั้งหมดไอ้พวกรัฐพันลึก เขมร ศูนย์ใหญ่ของสแกมเมอร์ พม่า ก็เป็นศูนย์รวมสแกมเมอร์ แต่ส่วยใหญ่ๆนะส่วยหัวใหญ่ๆนะ วิ่งเข้า พวกรัฐพันลึกตัวพ่อตัวเป้งเลยไม่ว่าขบวนการยาเสพติดไม่ว่า ขบวนการบ่อนการพนัน ทุกอย่าง วิ่งเข้านั้นหมด ที่จะทำ คาสิโนในไทยนะ Entertainment Complex นะ มึงก็ให้เขาทำ เพื่อที่จะได้รับส่วยตรงนั้นมึงก็ให้บริษัทของมึงไปประมูลแล้ว แต่ที่นี้เขมรมันบอกว่าทำกับมันไอ้ฮุนเซนมันบอกว่าจะทำตั้ง Entertainment Complex ทำคาสิโน มันจะกระทบกับเขมร เขมรมันก็เลยต่อต้านไม่ให้ทำตรงนี้ และมึงก็ได้ส่วยจากกูอยู่มึงจะทำอะไรตามตะเข็บชายแดน ที่มึงยึด ที่มึงปล่อยให้กูล้ำอธิปไตยเข้ามานี่กูก็จะทำ บ่อนคาสิโนให้รายรอบมึงก็ไม่จำเป็นมันถึงได้ มีเกิดการปะทะเขมรมันถึงได้ยิงปืนใหญ่เข้ามาคนไทยหาคนไทยทำให้คนไทยเสียชีวิต อันนั้นมันคือ การละคร ไอ้พวกรัฐพันลึกกับไอ้ฮุนเซน มันยังมีให้ติดตามอีก เรื่อง ทุนพลังงานคอยดูตอนต่อไป ตรงนี้มันก็จะแบ่งกับไอ้พวกรัฐพันลึกกูก็ไม่รู้ ว่ามึงยังไม่พอหรือมึงก็เป็นอันดับหนึ่งของโลกและด้านความรวย เป็นอันดับหนึ่งแล้วมึงจะรวยจะอะไรขนาดไหน ก็ไม่รู้ มันน่าโมโหนะครับ พี่น้องที่รักความถูกต้องรักความเป็นธรรม คนดี ถูกรังแก ถูกย่ำยี มันไม่คิดมองมุมกลับเลย โอเคยังไง กูก็ฆ่ามันไม่ตายแล้ววะ โอเคกูจะเอาความรู้ความสามารถมันนี่ มาบริหารประเทศ มาทำเพื่อประเทศชาติมาทำเพื่อประชาชน แล้วคนก็จะหันมารักกูกูจะไม่กลั่นแกล้งมันแล้ววะ กูจะสนับสนุนมันแล้ววะทำไมมึงไม่คิดอย่างนั้นวะไอ้พวกรัฐพันลึกทำไมมึงไม่คิดอย่างนั้นวะพวกอำมาตย์ ไอ้พวกอนุรักษ์นิยม คนดีๆมีปัญญาทั่วโลกให้การยอมรับ ทั่วโลก เขาศรัทธาในตัว คนชื่อทักษิณ ต่างจากคนดีของพวกมึงมีใครมั่งชี้มาให้กูดูสักตัวดิ ที่นานาประเทศน่ะให้การต้อนรับ อย่างสมเกียรติช่วงที่เป็นนายกรัฐมนตรีนะ นายกมาจากตระกูลชินวัตรนะทั่วโลกให้การยอมรับไปไหนเขาก็ปูพรมแดง มี กองเกียรติยศต้อนรับ ต่างจากพวกมึงไหมล่ะ เขาต้อนรับก็บางทีอย่างประยุทธ์ยิ่งน่าอนาถเลย ไม่เชื่อมึงก็ลอง ค้นดูข้อมูลตอนที่ไอ้ประยุทธ์ไป เยือนต่างประเทศดูดิมันต่างกับคุณยิ่งลักษณ์มันต่างจากอดีตนายกทักษิณมากมายขนาดไหน อย่างนายก เยอรมันนายกหญิงนะก็ต้อนรับคุณยิ่งลักษณ์อย่างสมเกียรติ ต่างกับไอ้ประยุทธ์ไหม พวกมึงลองไปหาข้อมูลดู อย่างไอ้อภิสิทธิ์ดีแต่พูดนะต่างประเทศเขาให้การต้อนรับดีเท่าอดีตนายกทักษิณไหม ไม่มี อันนี้แหละคนดีพวกมึงไม่ใช้ ใช้แต่กะโหลกกะลา ถ้ารัฐพันลึกนะ ไม่ไฟเขียวให้อนุทิน ล่ามโซ่ทักษิณไม่ให้ ทักษิณพักโทษตามเงื่อนไขอายุ70 ปีที่เข้าเงื่อนไขพักโทษ อยู่ที่บ้าน โดยใช้วิธีการล่ามโซ่ม.112 เป็นเครื่องมือ ให้อัยการ กลับคำ ยื่นฟ้อง โคตรเลวเลยพวกมึง มันไม่สมควรที่จะกลับคำเลยนะอัยการนี่แหละกูบอกว่าความยุติธรรมในสังคมไทยมันไม่มีกฎหมาย มัน ต้องการเอาผิด แค่คนชื่อทักษิณ และเครือข่าย และคนสนับสนุน พรรคเพื่อไทยและอดีตนายกทักษิณ ที่สนับสนุน ตระกูลชิน แต่กับพวกมึง กฎหมาย ไม่มีบังคับใช้บังคับใช้แต่กับคนชื่อทักษิณ เห็นไหมล่ะที่ผมพูดว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญปี 60 นี่ ออกแบบมา เพื่อคนทักษิณ ล้าง ทำลายล้างคนชื่อทักษิณ อย่างเดียว แต่กับ พวกมันพวกฝ่ายอนุรักษ์นิยมฝ่าย รัฐพันลึกกฎหมายฉบับนี้จะไม่แตะต้อง ท่านทุกคนที่รักความเป็นธรรมรักความถูกต้องลอง ไปค้นหาข้อมูลดูครับสิ่งที่ผมพูดมา เป็นความจริงทุกคำเป็นความถูกต้องทั้งหมดครับ กูจะบอกอะไรพวกมึงให้ ไอ้พวกรัฐพันลึก ไอ้พวกอำมาตย์ ไอ้พวกอนุรักษ์นิยม มึงยิ่งเกลียดกูยิ่งรัก มึงยิ่งใส่ร้ายกูยิ่งปกป้อง มึงยิ่งสกัดใส่ร้ายกูยิ่งสนับสนุนมึงยิ่งสกัดกูยิ่งส่งเสริมมึงจำคำกูไว้กูจะพูดอยู่งี้แล้วกูก็จะวิจารณ์ ไอ้คนเลวๆที่พวกมึง ว่ามันดีอย่างไอ้ประยุทธ์อย่างเงี้ย ยุคสมัยเป็นนายก ปล่อยให้เขมร ตั้งบ่อน ตามตะเข็บชายแดนปล่อยให้เขมรลุกล้ำอธิปไตย ฆ่าคนไทยตายกลางกรุงฆ่าคนเสื้อแดงในวัดปทุม อภิสิทธิ์ สั่งฆ่าประชาชนตาย99ศพ ไม่ต้องคดีแม้แต่วันเดียว ประยุทธ์ มีส่วนรู้เห็นการตายของคนเสื้อแดงตาย99ศพ คน ไม่มีอาวุธที่วัดปทุมยิงนกในกรงไอ้ประยุทธ์มีส่วนรู้เห็นการตายคนในวัดปทุมนะ ได้เป็นองคมนตรีคนเลวๆได้ดี ไอ้ประยุทธ์ ปล่อยให้เขมรลุกล้ำอธิปไตยตามตะเข็บชายแดนปล่อยให้เขมร ตั้งบ่อนเขาตะกูปล่อยให้เขมร ตั้งบ่อน ตราดตั้งบ่อนจันทบุรี ได้เป็นองคมนตรี ความเลวระยำ ที่สุดถึงได้เป็นองคมนตรีกูจะวิจารณ์มึง จนกว่ามึงจะละอายใจลาออกจากตำแหน่ง รัฐ องคมนตรี จนกว่ามึงจะได้รับกรรม ความเหี้ยนะ มึงถ่ายทอดมาจากไอ้เปรม มึงบอกว่าการ ทำรัฐประหาร 19 กันยาเสียของ มึงถึงได้ทำการรัฐประหาร เพื่อดุลอำนาจของพวกมึงต่อ และก็ เอารัฐธรรมนูญปี 60 ซ่อนไว้ กับองค์กรอิสระอำนาจของพวกมึงเพื่อที่จะมาเอากฎหมายมาฟัน คนที่ทำเพื่อประชาชนอย่างอดีตนายกทักษิณอย่างเช่นปัจจุบันนี้ก็เห็นได้ชัดแล้ว ว่าพวกมึงน่ะทำ อย่างที่กูพูด ไม่มีผิด สักวัน กรรมจะตามทันพวกมึง แล้วมึงจะให้ประชาชน คนที่รักความถูกต้องรักความเป็นธรรมนะหันกลับไปรัก หันกลับไปสนับสนุนพวกมึงมันคงไม่มีทางตราบ ใดที่พวกมึงยังไม่สำนึกบาปยังไม่สำนึก บุญคุณคนชื่อทักษิณที่เคยไปช่วยเหลือพวกมึงอยู่ที่ต่างประเทศนะ และพวกมึงไม่สำนึก บาปบุญคุณโทษไม่มีทางที่คนรักความถูกต้องรักความเป็นธรรม จะหันไปจงรักภักดีหันไปสนับสนุนพวกมึง มีแต่เขาจะเห็นใจ อดีตนายกทักษิณ คนชื่อทักษิณที่ถูกกระทำแล้วถูกกระทำแล้ว อย่างไม่เป็นธรรมมาตลอด ครับ ก็วันนี้ผมก็จะพูดเสียงดังไปหน่อยก็ขอโทษนะครับ ก็ ถ้าพูดไม่ถูกใจหรือ บางข้อมูลไม่สบอารมณ์ที่พูดออกไปผมก็ขอโทษนะครับก็ จะพูดดังหน่อยก็เพราะมันคิดแล้วมัน สงสารอดีตนายกทักษิณ ทำไมบ้านเราเมืองเรามัน ถึงได้ ตกต่ำขนาดนี้ ครับ ท้ายนี้ผมก็ ขอให้ ผู้ติดตาม ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ และช่วยติดตาม ผมหน่อยนะครับ ผมก็เป็นสื่อเล็กๆถ้าความถูกต้องเป็นธรรมมันมีในสังคมไทย มันมี กับประชาชนที่รักความถูกต้องเป็นธรรมมันก็คงจะไม่มี สื่อเล็กๆอย่างผมที่พูดตุตุตะตะ พูดไม่ค่อยจะเก่งอย่างผมออกมาพูดหรอกครับ อันนี้เพราะความ ไม่ถูกต้องเป็นธรรมในสังคมผมถึงได้ออกมาพูด จะมีประโยชน์มั่งหรือ แล้วแต่พวกท่านจะคิดนะครับท้ายนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ